นะครับอุ้ย จักดอกหนึ่ง
หลายดอกจ้ะหลายดอก
อ๋อ ทางนี้เด้อบาน
ปวกฟานจะปวกฟาน
นี่ครับ เอาเชิงโพนนี่บานนี่ครับ ตัวนี้บาน
อุ้ย
สองเป็นตัวหนึ่งหนึ่งเห็นบ่ตะไคร้บ่น้องหนึ่ง
ใช่ เมียนจ้ะ
ผมก็มีอยู่เพิ่น อีก
เอาเนี่ยวินคุณน่ะ
นะครับเห็ดองค์นกกอเท่ามันเกิน นี่นะครับเห็ดระโงกแดงบานอันนี้บาน
เห็ดระโงกแดงจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินกับน้องหนึ่งนะครับในตอนสายของที่ไรน้องหนึ่ง
ของวันศุกร์เนาะจ้าตรงกับวันที่4จ้าเดือนตุลาคมพ.ศ. 2567จ้า
วันนี้เฮาขึ้นเขานะครับมาภูสองตาดอยู่ในเขตบ้านสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานเฮาอยู่ป่าลางป่าบานเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลงกันเมืองครับอยู่เทิงภูสองตาดนี่สิมีเห็ดหยังเนี่ยนะครับมื้อนี้ครับ
จ้า
ครับ มื้อนี้ขึ้นฮอดหลังเขา 8:53 น.นะครับใช้เวลาเดินทางขึ้นมานี่2 ชั่วโมง
เปลี่ยนตาผมได้วินเอาใส่ปีกเลย
มื้อนี้เอา รุ่นไพ่ เสมาเลยนะครับกระตากระบุงเฮา เฮ็ดหยังน้องหนึ่งดอกแรก
แดงขาหลายวิน
แดงขาลายบ่
จ้ะ ดอกแรกแหกมันเนาะ
แม่งกินแน่อยู่เนาะ
จ้ะ
มาทางนี้บ้าน
เห็ดหน้าเลยจ้ะ
ครับประจำเฮานะครับในช่วงนี้
โอ้ยพุ่นน่ะ
สาวแหล่บ้านป่า
แต่จูมใหญ่ๆโอ้ยเถิงนี่แห่งดอกงามแฮงเนาะ
จัดเลยน้องหนึ่ง ถ้าเหลือก็จะตูมเพิ่น
เพราะว่าขึ้นเขาน้อยวินเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิลงมาหอดจ้ะ
เมื่อวานนี่หลายกิโลเด้น้องหนึ่งเนาะ
นี่จะเมื่อวานได้3กระตาแต่ว่า บ่ได้กระตาใหญ่หลวนน้อยวินเนาะ
แม่น
ตาหน่อยน้ำเนจ้ะ มื้อนี้เอาตาใหญ่มา2ตาเนาะ ผุนวิน เอาตัวนี้ก่อนนะวิน อุ้ย
นะครับ ใช่นี่น้องหนึ่ง
นำมาวินนำมา
จูบงามๆเลยครับอยู่ถึงนี้ แสดงว่าออกรุ่นหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่บ้าน
เห็ดระโงกแดงจ้ะ
นี่นะครับ น้องหนึ่งบุยเห็ดล่างแหล่ <laughs> พุ่น เป็นแผ่นไปเลยนะครับพุ่นนะ
แข็งดีหน่อยวินเนาะ
แม่น
ใบตองเพื่องเลยเด้ตัวนี้ ฮะ เลือกเอาเลือกเอามาพี่เลย ขาเป็นนี่ยาวหลักษากเลยเนาะ
วนไปเลยครับ
ตัวนี้เปิดไปใหม่ออก
หัวบ่มาเตะน้องหนึ่ง
คืออยู่ไอ้วิน
เพราะว่ามีสัตว์เพิ่นเอาขึ้นมาเลี้ยงอยู่เทิงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ สัตว์เลี้ยงก็หลายเนาะ
โคกระบือ
อ่ะเอาทั้งนั้นเลยวิน
นะครับยามมีหลาย ก็ต้องเอาไปถนอมอาหารไว้ก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ จักหน่อยเพิ่นเบิดได้นี่เนาะ
เอาไปคัดแยกอีกเทื่อนึงนะครับ
อย่างนี้น้องหนึ่งก็จะเอาไปซีนไว้เนาะซีนไว้กินเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
ยามนั้น
นี่ก็สิพยายามให้ภาพคมชัดกว่าเก่านะครับเมื่อวานทรายเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งขอกงัวทั้งปลาลางนี่ออกเบิดนะน้องหนึ่ง
แม่นจะออกเป็นแผ่นเลยได้หน่อยวินเนาะ
แม่น ปลาทางนี้เป็นสีเหลือหมูใหญ่นะครับ
ปล่อยเพิ่น
ได้เลือกเอาคือเก่านะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ สะใจน้องหนึ่งเอาไปได้มันเบิดเลยไอ้วิน
แข็งดีอยู่ทางนี้ ถ้าเป็นเห็ดปวกนี่เอ้ยเอาน้องหนึ่ง
เอ้ย คักเลยวิน
น่าเลี้ยงนี่ก็คักคือกันแล้วนี่
คักคือกันแล้วคันเป็นหมูใหญ่คักปานนี้ ตัวนี้เอาดอกหนึ่ง ตัวนั้นปล่อยเพิ่นนะวิน
แม่งกินแน่แล้วจึงอ่อนแล้วบ่จักเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เก็บแล้วก็สิงามหรือสวยแนวนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเพิ่นมีอยู่น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งอยากเอามาจากหาบุงเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เกี่ยวกับการเดินทางยากลำบากเนี่ยนะครับ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ฝนตกน้ำๆคือสวน
คือน้องหนึ่งบอกแล้วขี่รถมาใน2 ชั่วโมงน้อยวินเนาะ
แม่น ทางเป็นยากลำบากเนี่ยครับ
นั่นก็
นี่ดอกงามขนาด
เฮ้ยพอดีเลยเนาะ พุ่นน่ะ พอดีงาม
นี่น้องหนึ่งนี่ โอ้ยต่อกันไปอีกนึง
ตัวนี้บ่ได้วิน
เอาทางพี่บ้าน นี่นะครับ
เกิดคักเกิดแน่แห้งเฮ็ดเรื่องเดีย เอา ดอกนี้นอนหลับป่ะ
อีกหนึ่ง
อู้ฟังเสียงดังฉับเลยวิน
แม่นมักจอเพิ่นเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
จอมาแต่ผืนเพิ่นได้ครับแม่น เฮ็ดหยังหนึ่ง
เห็ดระโงกสีส้มจ้ะ
สีตูมเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
น่าเลยนี่บ่ทันเห็นหมู่ใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
ใหญ่อยู่หมู่หันเดวิน
นั่นล่ะใหญ่ธรรมดาใหญ่กว่านี้เด้
พี่น้องเพิ่นเอามาจากแล้ว
น้องก็มาหลายคือกันมานทุกท่านเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดระโงกแล้วก็
เห็ดหน้า
บ้านป่าเฮาคือเก่า ดอกตูมเพิ่น
แม่นจ้ะ
พี่หนึ่งตูม
ใช่ไอ้วิน วันนี้เก็บบ่เห็น โอ้ย
ไหลผิดไปเลยหนึ่ง ยามบ่มีย่างหาอยู่เป็นเดือนคือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า
แม่นจ้ะ
กันมีเก็บครับ
อันอีกไอ้วิน
อันนี้บ้าน
กอใหญ่จ้าทางนี้
สองดอกมัน
แม่นจ้ะ
ตูมกอแดงใหญ่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับเห็ดทางนี้เห็ดนาแลบ้านครับ ดอกงามดอกมุกดีเนาะ
แม่นจ้ะ คุณน่ะ
ทางเดียวหนึ่ง
เย้วิน โอ้ย
น้องหนึ่งขวกยังเนาะครับทางคุณ ย่างไปเบิ่งนะครับ โอ้ย ย่างแล้วน้องหนึ่งเป็นแดงๆอยู่
เห็ดละโงกส้มไหมวิน
เห็ดระโงกสีส้มบ่
แม่น
นะครับโอ้ย แต่ดอกหนึ่ง
หลายดอกจ้ะหลายดอก
ระโงกสีส้มอมแดงมาหนึ่ง
เพิ่นสิผสมเลยก็บ่แม่นขาเพิ่นหลอกๆคือเห็ดระโงกแดงนี่เนาะ
แม่
ใส่กระตาด้วย
นี่ครับ ไปอีกนะครับ จักดอกแล้วน้องหนึ่ง
อุ้ยบ่ได้นับเด้อไอ้วินบาด เก็บอย่างเดียว ดูจุ่ม จุ่มนี่สงสัยไปจุ่มแม่ปูเพิ่น ใช่ปะ
จุ่มลูกลาเพิ่นบ่น้องหนึ่ง
ลูกหลาคล้ายลึกๆนี่แม่นเอาโลดนี่ โอ้ยสี งามเลยจ้ะ
น่ะพี่น้องหนึ่ง มาเอาเห็ดไข่พี่ดอกใหญ่ดอกงามนี่ ดอกตูมก็มีอยู่เพิ่น ไข่ดอกใหญ่ๆหอมๆ ด้านนี้ตูมงามๆอย่างก็หอมเหมือนกันนะน้องหนึ่ง
ขายาวๆ แม่นจ้ะ
ทางนี้เลยน้องหนึ่งบาน
เห็ดองค์นกใหญ่ตัวนี้ไอ้วิ
เห็ดองนกใหญ่หรือว่า กอเท่าครับเพิ่นเกินที่กัน
ตัวนี้เพิ่น บ่ได้
รสชาติดีได้นี่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะหวานแต่ว่าสีสิออก ลวกแล้วสีสิออกม่วงๆเพิ่นเอิ้นเหล่ๆหน่อยวินเนาะ
แม่น ดอกตูมเพิ่นก็
นี่เด้วิน
นี่ครับลักษณะดอกตูมเพิ่น ออกสีเทานะครับ
แม่นจ้ะ
บางแหน่ไปจักหนึ่ง
บังกุกใหม่บ่
แม่น
พี่มาเอาตัวพี่จังบ่บังพี่
นี่ครับดอกงามเพิ่น แน่นๆเลยเลยครับ
พุ่นน่ะ
ยายเข้ามาในพี่ครับ ออกไปให้หกๆคุณบ่น้องหนึ่ง
พี่วินพี่
นี่นะครับ
โอ้ตัวนี้ ดอกใหญ่เลย
ขาเป็นจิบปลายขาเป็นจิบมักผูนะครับ
แม่นจ้ะ นี่วิน
นะครับเห็ดองค์นกกอเท่าเพิ่นเอิ้น งามุยก็เอิ้นบ่จักนั่นหนึ่ง
เสียบหวานแห้งเด้อจ้ะเห็ดอันนี้
แม่นแบบ มันเป็นเห็ดกอแดงคือกันแหละครับ แต่ว่าสิบ่กรอบแห้งคือกอแดงนั่นหนึ่งสินุ่มเลยครับนี่
แม่นจ้ะสีหนุ่มสีอ่อนคือเห็ดหน้าแล้เนาะ
แม่น นี่ครับ มันใกล้ๆเนี่ยสัมผัสเพิ่น
ตัวนี้ขาตรงยาวนาน
นี่ครับ องค์นกก็ออกแล้วเด้อครับ ตัวนี้ถึงหลังสองตาดนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ สองตาดก็ออก ขาเพิ่นถ้ามันอันตาดออกเลยเนาะ
แม่ เอาถึงโพนนี่บ้าน เกิดจากถึงกุกใหม่ ตะไคร้วะน้องนึง
แม่นจ้ะเพิ่นน่ะ
ทางนี้ ระโงกบานครับเหลือตูมหนึ่ง
เหลือจูมอยู่เอาจูมเพิ่นนี่ละ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่ากินบ่ได้บ่ดอกบานน้องนึง
กินได้อยู่แต่น้องนึงปล่อยซื่อๆปล่อยไว้เพิ่นเสือเพิ่น
แม่นนะครับเป็นธนาคารเฮ็ดเพราะว่าลงไปก็จะสิฮอดบ้านเนาะ
ไก่สิเบิดยามเพิ่นแล้วเด้นี่ไอ้วิน
แม่นปล่อยไว้นี่ครับ เอาผึ่งแดงคาลายดอกที่สองเนี่ยน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้ะ
นี่ครับ ทางนี้เฮ็ดเพิ่งเขาแค้นแม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เหลือเพิ่งเทียนเนาะว่าฉันเห็นอยู่ปีนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่น
ทางนี้อีกบาน
แดงขาลายจ้ะ
ทางนี้บาน
เห็ดเข้าไข่จ้ะ
ตะไคร้อีกแล้วนะครับ ผลละสองดอกหลายผลเลยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะตัวนี้
แต่ว่าองค์นกนั้นเห็นหลายดอกอยู่ครับ ทางนี้
เห็ดละโงกจ้ะ ละโงกกำผา
ทางนี้บานนี้
เห็ดหนาเลจ้าทางนี้
โอ้ดน
กำลังเห็นเนาะหนาเลโดนเติบหน่อยวินเนาะ
แม่น
เป็นยอม
แต่ว่าก็ยังดียังมีหลากหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะมีเห็ดผึ่งเห็ดละโงกเนาะ
แม่น องค์นกตะไคร้
ตัวนั้นไป ตัว
เห็นสองจุ่มละโงกก็มาเห็นหม่องละดอกเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นยังไข่ไอ้วิน
อยู่ทางข้างน้องหนึ่งพอดี ยาวมาพี่
อย่าเลยได้ไอ้วิน
น่าเละ ดอกยังแข็งดีนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งใส่แกงใส่สำหรับหนึ่ง ลวกกินกับตำบักหุ่งอย่างเนี้ยน้องหนึ่ง
สุดยอดเลยจ้า ว่าแต่สุกหน่อยวินเนาะ
สุกๆเนี่ยนะครับสำหรับเห็ดป่านี่
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
นี่
นี่ได้จูมหนึ่ง
สองตัวหนึ่ง
เอา เอา
ว่าชัก <laughs> ของเครือ อีกหนึ่ง ขาสั่นเนี่ยเนาะ
แม่นจะอยู่นี่ขาสั่น
นี่ก็เป็นน้ำหอมกระบากน้ำหอมกอนั่นหนึ่ง
จ้ะ
ทั่วไปครับก็หลากหลายชนิดอยู่ครับ แต่ว่าหมู่ใหญ่คืออยู่ทางลุ่มหมู่บ้านเนาะ
จ้ะ เรื่อยๆเนาะตัวนี้เพราะว่ามีเห็ดหลายอย่างเนาะ
แม่นหรือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเก็บก่อนไปแล้วครับ ลองสวยๆเห็นหลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
ทางที่เป็นนี่
มีพอแล้วมาพออีกแล้วจ้า โอ้ตัวนี้อ่อนแล้ว
สามดอก
สามดอกนี้ได้อยู่
ทางหน้าพี่อีกเด้อ
มาเอาเลย
ไว้สาๆมาจวดไปเลย
ถือคนสีหลบแล้ว โอ้บ่ได้ได้อยู่ปะ
ทางใดอีกหนึ่ง เปิดใหม่ๆออก
ตัวนี้ก็ไม่วิน ตัวนั้นบ่ได้ดอก
ใช่แล้ว
นี่ดีเก่งจัง แม่นอยู่ปะ
ตัวเถิงนั้นบ่ได้มันบ่
บ่ได้วินอ่อน
ตัวนี้บาน
อุ้ยรุ่นนี้น่าหน่อยวินจะเต็มโพนเนาะ
โอ้ยนกใหญ่นะครับคุณนะ ครับ
ค่ะ
อีกเดือนหนึ่ง
จ้ะ
สองเป็นตัวหนึ่งหนึ่งเห็นบ่
ใช่วิน
นี่
อุ้ยแผดตัวนี้
อีก นี่ก็แม่นมันหนึ่ง
แม่นแล้วเนี่ยวินคุณน่ะขาตันๆ
ขานี่มา
เอาเป็นกอเลยตัวนี้
เกิดปนกันกับเห็ดหลายชนิดแห่งได้ครับพุ่นนะ เป็นขาวๆอยู่นั่นเห็ดโคกเห็ดสากบนหนึ่ง
ก็มีดอกเห็ดแบบสีชมพูเนาะไอ้วินเนาะ
พุ่นนะ
บ่ได้ถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งนำ
เห็ดโคกเห็ดสากนี่ก็หึ่นนะครับ เห็ดคาเพิ่นว่า โดยแล้วผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นว่าหึ่นแห้งสำหรับเห็ดอยู่นี่เนาะ เห็ดโคกเห็ดสากได้ครับ ก็เป็นน้ำหมองคือกันได้ครับเห็ดแต่ละชนิดนี่เนาะ
จ้ะ
เป็นน้ำปลาคือกันครับ แต่ว่านาแลนี่พอกินแสบคือกันครับทางนี้ นี่ครับ เป็นว่าหึ่นแห้งนะครับ ไปหาทางเพชรผลแล้วนะครับ นี่ครับเห็ดละโงกแดงบาน
ขาอยู่ไสเนาะ เอ้า ได้บ่บุนี่เลย เอาแต่ดอกเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
ปกติแล้วเพิ่นสิอยู่เลิกนะครับ ไอ้เบ้าขาเพิ่นเนาะ
แม่นจะเลิกแฮง
อีกดอกหนึ่ง หนึ่ง
จ้ะ
นี่ตัวนี้เพิ่นอยู่ตื้นอยู่
ตัวนี้ดินปุย
มื้อนี้ก็ย่างหาไปเรื่อยๆเด้อครับ นำหม่องเคยได้เก็บนะครับ เห็ดแต่ละชนิด นี่คือหม่องนี้ก็เห็ดหยังน้องหนึ่ง
โอ้ย เห็ดไข่ได้บ่ดอก ดินดอกหนึ่งแล้วคือ
ตะไคร้บ่
แม่นจ้ะ ตัวนี้เป็นเชื้อจ้ะ ตัวนี้ไปป่น
เอาความหอม ดอกนี้นี่ครับ หมดจอแล้วเนาะ อ๋อ ทางนี้เด้อบาน
ปวกฟานจ้ะ ปวกฟาน
ดอกยังงามๆอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
หลากหลายครับ แล้วแต่สิไปพ้อนะน้องหนึ่งเนาะ
เอ้า มื้อนี้พ้อหลายเห็ดขนาดใดอยู่ เห็ดระโงก เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดลังเลเนาะ
แม่น อีกดอกหนึ่ง ทางนี้บาน
มาเลยจ้ะ
เห็ดปวกแล้วก็หน้าแลว่าน้องหนึ่ง
จ้ะ
อีกหนึ่ง ตัวนี้ตูมงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังสิออกเรื่อยๆอยู่เลยนี่นะน้องหนึ่ง
แม่น ยังมีจูมมีหยังกันอยู่เด้อ
นี่ครับ
เอา ฝาวแฮง เห็ดแฮงฝาวกว่าคนพุ้นเด้อบาดนี้ ใส่ตานำเพิ่นได้ไหม
ได้ไปเป็นเลยตัวนี้ เป็นเด้อ ทางหน้าเป็นอีกหนึ่ง เอาใส่ตาก่อน
จ้ะ
อย่างนี้นิดนึง
บ่ได้ดอก ไอ้ดอก
แล้วนะครับ เก็บเอาเห็ดหน้าแล แล้วก็ย่างจนหาจนมาฮอดทางลงพี้นะครับ นี่แหละสภาพทางลง เป็นป่าบาก ป่าซี่นะครับ ส่วนมากสิเป็นกกบากเลยครับ ใหญ่ๆหลายๆนี่ครับ ทางลงทางพักไม้พุงเพิ่นว่านะครับ ก็เยื้องๆกันไปกับทางลงท่าน้ำซับนะครับ เอาละครับ ไปเบิ่งผลงานโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ ว่ามีเห็ดหยังแหน่นะครับ ไปสรุปโดยรวมกันเลยนะครับผม เป็นจั่งใดน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ไอ้วิน ได้ตากว่าๆอยู่เนาะ ตาใหญ่เฮาเนาะ
แม่นนะครับ คักขนาดนะครับ เพิ่นเบิ่งไกลๆ มีเห็ดหยังเนี่ยนะครับ
นี่ล่ะจ้า เห็ดของเฮามื้อนี้ก็สิได้เห็ดระโงกก็ได้แน่เนาะมื้อนี้ไอ้วินเนาะ
แม่น
ได้เห็ดอุ้งนกพร้อมเด้อจ้า เห็ดหน้าแล้จ้า เห็ดปวกก็ได้ เห็ดไข่ก็ได้เด้อจ้ามื้อนี้
แม่นนะครับ หลากหลายชนิดอยู่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
เห็ดผึ้งแดงขาลายก็มีนะครับ
แม่นจ้า เห็ดผึ้งเขาแคนนำเนาะ
แม่นครับนี่ สำหรับตัวนี้สิเป็นหน้าแล้เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้งนกใหญ่ก็เห็น เริ่มเห็นแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งอีกมื้อใหม่อีกเนาะน้องหนึ่ง
เรื่อยๆหน่อยวินเนาะ
ครับ สิไปทางใดมาทางใดนะครับผม
แม่นจ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขามาหาเห็ดเนาะจ้ะ ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง เต็มตาใหญ่เฮาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดหมายใดแต่ละมื้อเนาะจ้า พี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัด แล้วก็สิได้ฮู้หมายที่เขาหา แล้วก็สิได้ฮู้ชนิดเห็ดนำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านนะครับ สำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับ มื้อนี้กระบุงกระต่าอย่างใหญ่เลยนะครับ เอามาได้กระต่าเคิ่งนะครับผม บ่ถึงสองตานะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีผู้ข้าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมาก้ำกลาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม